วันนี้ก็จะเป็นสาวเรือรบอีกนางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นน้อง Ying Swei หรือว่า ying rui นะครับ สาวเรือรบสัญชาติจีนนะครับ จากเกม Azur Lane ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้หรอกนะครับ แต่ว่าผมค่อนข้างชอบดีไซน์ของตัวละครจากเกมนี้มากเลย สาวๆแต่ละคนนี้เรียกว่าเด็ดแจ่มแมวใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของค่าย NEONMAX นะครับ ค่ายใหม่อีกแล้ว <laughs> ซึ่งลำบากใจสำหรับพวก figure ค่ายใหม่ๆมากเลยครับ กลัวว่างานแม่งจะไม่ตรงปกมากเลยเนี่ย แต่ก็พีมานะครับ วัดใจอีกรอบนึงอะไรนะ ก็อันนี้จะเป็นหน้าตากล่องนะครับ อ่ะผิดด้านครับขออภัย อันนี้จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับ นี่เป็นพลาสติกใสสีด้านเลยนะครับ กล่องใหญ่อยู่นะครับ ส่วนด้านข้างด้านขวาก็จะเป็นรูปนางนะครับปกตินะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่างที่หันให้ดูเมื่อกี้ละ ส่วนอีกด้านก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับคำอธิบายก็จะไปอยู่พวกด้านใต้แทนนะครับ ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษนะครับ ในเกมนางอ่ะชื่อ Ying Swei ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไปหาข้อมูลแบบประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยนางใช้ว่า ying rui นะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนางมี2ชื่อนะครับ ไม่ได้อ่านละเอียดขนาดนั้นนะ แต่ในประวัติศาสตร์เนี่ยนางก็มีพี่น้องอยู่3คนนะครับ ในคลาสเจ้าเหอ ก็จะมี ying rui มีเจ้าเหอ แล้วก็จะมีเฟยหง ซึ่งในเกม Azur Lane รู้สึกจะมีแค่ ying rui กับเจ้าเหอนะครับ เฟยหงไม่มี แต่นางเป็นพี่คนโตสุดนะครับ ying rui เป็นพี่คนโตสุดในคลาสนะ แต่ไม่ได้ใช้เป็นชื่อคลาสนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันแล้วกันนะครับ ว่าความสวยงามงดงามของนางเนี่ยจะอลังการสวยงามขนาดไหนนะครับ จะงานดีหรือชิบหายนะครับภาวนาอย่าให้ค่ายใหม่ๆเนี่ยต้องมาลุ้นดวงกันเยอะเลยนะครับ แบบว่าเจ็บตัวกับพวกค่ายใหม่ๆมาเยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันแล้วกันนะครับ
A few moments later.
เฮ้ยงานสวยงานสวยจริง งานของค่าย NEONMAX ไม่เลวเลยนะครับ งานสวยมากรายละเอียด detail ดีจริง ๆเลยนะครับ เป็นสาวเรือรบพู่กันยักษ์นะครับ แบบรายละเอียดเยอะมากจริงๆครับตัวเนี้ยตั้งแต่ชุดนางจนไปถึงรายละเอียดฐานอะไรต่างๆเนี่ยเยอะจริง ๆ ครับ มาดูหน้านางกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยหน้านางสวยมากครับ ยิ้มน่ารักสดใสมากเลยนะครับ ในตาสีฟ้าครามนะครับ สวยน่ารักจริงๆนะครับ มีรอยเขินอายที่แก้มนิดหน่อยด้วยนะครับ และที่ชอบในดีไซน์ตัวนี้ก็คงเป็นผมสองสีของนางแหละนะ คือแบบครึ่งหัวเลยแบบผ่าครึ่งเลยนะครับ ไม่มีแซมอะไรทั้งสิ้นคือครึ่งหนึ่งครึ่งขาวครึ่งหนึ่งครึ่งม่วงนะครับ แล้วก็นางก็มัดกระหล่ำปีไว้บนหัวนะครับ แล้วนางก็ผมยาวมากเลยจริงๆครับ แบบว่าผมยาวพิ้วจริงๆเลยนะครับ แยกจากกันเด๊ะๆเลยครับ เป็นกระหล่ำปี twintail นะครับ นางนี่ก็เรียกว่าใหญ่ใช้ได้นะครับ open top เลยนะแบบบึ้มๆเลยล่ะ เป็นสาวเรือจีนชุดก็จะสไตล์จีนๆหน่อยนะครับ ชุดก็จะอารมณ์เหมือนมเหสีหรือสนมของจีนสมัยก่อนนะครับ เป็นชุดสีม่วงนะครับ ตัดขาวนะครับ เรียกว่าชุดสวยทีเดียวเลยนะครับ กระโปรงนางนี่สั้นติ้วเลย กระโปรงนางนี่เรียกว่าสั้นใช้ได้เลยนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็เท่าง่ามขานางแล้วนะ ล้อมรอบเอวนางนี่ก็จะเป็นป้อมปืนรบนะครับ ที่แขนก็มีแบบผ้าฉายยาวแบบยาวสีม่วงเลยครับ แบบยาวมากเลยจริงๆ แล้วนางนี่ก็ถือพู่กันยักษ์อีกทีนะครับ เป็นพู่กันยักษ์ที่แบบว่ามีป้อมปืนอีกทีนึงด้วยอ่ะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าในเกมนางต่อสู้หรือปล่อยเรือยังไงนะครับ อันนี้ก็อยากเห็นเหมือนกันนะ ขานางนี่เรียกว่าขาวอวบสวยมากเลยนะครับเนี่ยแบบสีครีมนวลขาวมากเลยครับ มีมัดลายต้นขาที่อีกที่นิดหน่อยด้วยนะครับ ข้างซ้ายและข้างขวานางนี่ก็ใส่ถุงน่องสีขาวอีกทีหนึ่งครับ ลายสีทองข้างเดียวโดดๆเลยนะครับถุงน่องอันนี้ อีกข้างก็จะเป็นถุงเท้าสีขาวนะครับ มี กระดิ่งห้อยขาอีกนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงสีม่วงทั้งสองข้างเลยนะครับยืนอยู่บนฐานที่เป็นผ้าวาดพู่กันนะครับในเรื่องดีไซน์ตรงระหว่างตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับรายละเอียดดีมาก detail แบบว่าสีไม่มีรอยเปื้อนหรือเป็นจุดๆอะไรเลยนะครับทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะหลังของนางนี่เรียกว่าขาวจั๊วะเลยครับมาดูรายละเอียดที่ฐานที่เป็นผ้าวาดพู่กันบ้างแล้วกันนะครับเป็นผ้าวาดแบบว่าฟิวมากเลยนะครับฐานสวยนะครับลายสวยนะไอ้ที่เห็นเป็นลายเกล็ดๆตรงฐานสีทองเนี่ยมันเป็นเกล็ดจริงๆนะครับมันเป็นลายเกล็ดจริงๆนะครับไม่ใช่แบบว่าแค่เป็นแบบสีรอยแต้มแค่นั้นนะมันคือเกล็ดสะท้อนแสงได้เลยครับในภาพวาดพู่กันก็จะมีพวกรายละเอียดชื่อหรือคำอะไรเขียนไว้สักอย่างผมก็ไม่รู้นะอยู่ตรงหัวเนี้ยแล้วก็จะมีหมึกพู่กันนะครับละเลงปรึ๊ดไปเลยไอ้ตรงที่นางละเลงนี่รู้สึกจะมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นมาด้วยนะไอ้ด้านหลังนี้ก็จะมีหญ้าสีดำขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีต้นไผ่สีดำต้นไผ่สีเทาอะไรงอกขึ้นมาด้วยนะครับขนาดภาพวาดข้างบนยังมีต้นไผ่งอกขึ้นมาอีกอะแบบงอกทะลุขึ้นมาเลยครับอยากรู้จริงๆว่ามันสู้กันยังไงวะเกมเนี้ยเนี่ยหลังๆเนี่ยผมเห็นโมเดลเรือแต่ละลำในเกมของนางเนี่ยออกมาแบบโคตรกามมาแบบกามมากจนไม่รู้ว่าแม่งจะสู้กันยังไงแล้วอะแบบกามมากครับยิงแม่ชีล่าสุดนะแบบเฮียโคตรกามครับหันหลังนี่คือง่ามตูดเน้นๆแล้วก็ด้านหน้าภาพวาดพู่กันนะครับก็จะมีรอยน้ำพุ่งปล่อยตอร์ปิโดออกมานะครับแบบฟิวเลยตอร์ปิโดอันยักษ์เบิ่มเลยนะครับเนี่ยโดยรวม detail ของตัวนางนี่เรียกว่าสวยจัดมากเลยนะครับสวยคุ้มราคามากครับตัวนี้ผมได้มาในราคา 7,600 บาทนะครับซึ่งสำหรับผมอะมันเรียกว่าสวยคุ้มราคามากครับเพราะว่า detail มันเยอะจัดแล้วแบบว่ามันสวยมากครับฐานไม่ใช่แบบฐานโง่ๆอะถ้าเทียบกับ Formidable ที่รีวิวก่อนหน้านี้ของค่าย Alter ผมว่าตัวเนี้ยยังสวยคุ้มราคากว่าอีกนะครับแต่ก็แล้วแต่ค่ายกันไปใครชอบอันไหนก็แล้วแต่คนคนนั้นแล้วกันนะครับซึ่งถ้าเทียบความคุ้มค่าผมให้ตัวนี้เยอะกว่าแล้วก็มันมีของแถมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวหยิบแป๊บนึงโอเค อันนี้จะเป็นของแถมนะครับเป็นม้วนคัมภีร์นะครับก็คือภาพแล้วมั้งครับเดี๋ยวขอแกะดูแป๊บนึงมีการมัดมาให้อย่างดีเลยนะครับเหมือนภาพคัมภีร์จริงๆอะถ้าผมแกะแล้วผมจะทำให้มันสวยอย่างเดิมได้ป่าวะเป็นรูปภาพแขวนของนางนะครับเหมาะไว้ประดับห้องจริงๆเลยนะครับเนี่ยเป็นผ้าสีทองนะครับแล้วก็รูปนางแล้วก็ด้านล่างเขียนคำว่า Azur Lane อีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะราวๆ60 เซนแล้วมั้งครับก็ประมาณนี้แหละนะอ่ะโอเคของแถมเรียบร้อยไปแล้วนะครับนอกจากนางแล้วนี่ก็มีน้องของนางออกมาเหมือนกันนะครับก็คือเจ้าเหอนะครับแต่ว่าของยังไม่มาอันนี้ถ้าหากว่ามาเดี๋ยวก็จะมารีวิวอีกทีแล้วก็เดี๋ยวเอามาตั้งคู่กันให้ดูเลยนะครับว่าความสวยงามของนางเนี่ยจะงดงามขนาดไหนนะครับรู้สึกเจ้าเหอก็จะทรงพอๆกับนางเนี่ยแหละครับผมสีขาวตัดแดงนะครับครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยแหละรู้สึกจะกระหล่ำปี twin tail เหมือนกันด้วยนะครับหากใครชื่นชอบนางหรือว่าสะสมตัวจากเกม Azur Lane อยู่เนี่ยก็ไปหาสะสมนางกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็สวัสดีครับมาตานะครับ